พี่โตครับมิติต่างๆเนี่ยครับมีประตูสำหรับเข้าออกโดยเฉพาะไหมครับ
ครับผม คลิปนี้ครับ หัวข้อนี้ผมว่าจะทำนานแล้วเนาะ ผมก็พยายามไล่ทำลงนะครับผม มิติเนี่ยครับ ก็แค่ในที่เราอยู่บ้านเราเนี้ย อยู่ในโลกเนี้ย โหก็ทับซ้อนเยอะแยะแล้วเนาะ
ครับ
ทับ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 กันซ้อนกัน โอ้เยอะแยะ ไม่ต้องคิดนอกโลกเลย ว่าเยอะขนาดไหน
อืม
เนาะ แค่เราอยู่กับสติปัจจุบันให้ดีก็พอเนาะ อยู่ในความ
ครับ
ปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุด ตรงนี้ก็ดีที่สุดแล้วครับ ขอให้มีความมั่นคงมีศีลธรรม เจริญสติภาวนาไปสู่หนทางพ้นทุกข์ได้ ตรงนี้ก็ประเสริฐแล้วนะครับ ประตูมิติมีจริงไหม มีนะครับ แต่บางที่ไม่มีประตูมิติ มีแค่การปิดกั้นอะไรบางอย่าง เข้าออกเท่านั้นนะครับ บางจุด เชื่อมต่ออีกจุดก็มี นะครับ อันนี้ผมเล่าด้วย ปัจจัตตังหน่อยนะ ที่ผมไปรับรู้และทำหน้าที่ทางจิตมานะครับ บางทีที่หนึ่งที่ผมเคยไป ปุ๊บโผล่ที่หนึ่ง ไปต่างประเทศต่างโลกก็มี มันเป็นจุดเชื่อมพลังงานกันที่บางคนก็ไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นเป็นประตูมิติ
ครับ
เข้าออก ของกายทิพย์หรือ ดวงจิตวิญญาณอะไรต่างๆ ทั้งในโลกเราและนอกโลก มันเชื่อมกันเป็นประตูหรือรูหนอนน่ะ จะเรียกว่าเป็นรูหนอน
อืมครับ อืม
รูหนอนมีจริงนะ
ครับ
การที่แบบเดินทางในรูหนอนประตูมิติอย่างเงี้ย เพราะว่าการเดินทางทางจิตเนี่ย บางทีระยะเวลามันข้ามมิติข้ามจักรวาลไกลใช่ไหม
ครับ
มันต้องมีประตูรูหนอนที่ เดินทางเฉพาะ
อืม
มันต้องสร้าง การสร้างนี่มันต้องสร้างกับพลังงาน
ครับ
สร้างกับพลังจิต นะครับ สร้างกับพวกเทคโนโลยีทางจิต ที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเรา ยังก้าว ไม่ถึงพวกเขานะครับผม บางทีที่วาร์ปวาร์ปวาร์ปอะไรวาร์ปหายนะ
อืม
มันมีจริงนะ มันมีคล้ายๆแบบนั้นจริงนะ
ครับ
มันเป็นโมเลกุลที่มันผนึกกับจิตวิญญาณ พลังจิต มันสามารถทำให้วัตถุหนึ่ง เคลื่อนที่ได้
อืม
ในรูปแบบของไร้สภาพ ไร้ตัวตนนะ มันมีจิตที่เราจิตของพวกเขาประสานพลังจิตไว้อยู่นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ประสานจิตที่ละเอียดพอสมควร
อืม
นะครับ มันก็สามารถให้หายไปในพริบตาได้ สามารถพรางให้เห็นได้ อยู่ไม่ว่าจะเป็น UFO หรือต่างดาวหรือกายทิพย์อะไรเงี้ย สามารถพรางตัวตนได้นะครับ เพราะว่ามันมีอนุจิตที่เทคโนโลยีละเอียดตรงนี้ มาใช้งาน ซึ่งในโลกเรายังทำไม่ได้
ครับ
นะครับ ตรงนี้จะขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะครับ ประตูมิติที่เป็นวงกลมอะครับ ที่มีแบบไฟรอบๆอะ ตัวนี้ผมไม่ได้ดูหนังมากเกินไปนะ มันมีจริงคล้ายๆแบบนั้น
ครับ
นะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นไฟที่ร้อนอะไรนะ มันเป็นประตูที่เปิดด้วยฤทธิ์อำนาจทางจิตบางอย่างนะครับ ที่เชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตอนนั้นนะครับ ผมไปทางจิตเนาะ ผม เข้าไปในประตูนี้นะครับ ตอนแรกก็ประตูยังไม่เปิดนะ แต่สักพักไปถึงจุดหนึ่ง เหมือนเขาสแกนคนอะไรบางอย่าง ไม่ได้ให้คนเข้าหรือจิตวิญญาณอื่นๆเข้าได้ง่าย แล้วทีนี้ที่ไป พี่ก็เข้าไป ก็เขาน่าจะรู้ว่าพี่ไปทำหน้าที่เนาะ
ครับ
ก็เข้าไป เข้าไปมันก็เป็นเหมือนประตูวงกลม เราก็เดินข้ามเข้าไป ลอดเข้าไป ทีนี้ มันมีคนคนหนึ่ง ที่เป็นจิตวิญญาณอยู่แถวที่นั้นอ่ะ เป็นผู้หญิง คงมี ความเกี่ยวข้องกับผมแหละ คงไปช่วยอะไรเขาอะ เขาขอไปด้วย ผู้หญิงตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ เขาขอไปด้วย โดยที่ผมยังไม่อนุญาตนะ
อืมครับ
<chuckles> แล้วทีนี้ เขาข้ามไป ข้ามไปเป็นไงรู้ไหม ข้ามไปไม่ได้
อืม
ติดหงึกเลย ติดหนึกในประตูนั้นเลย
ครับ
แบบข้ามไปเนี่ย เอาขาข้ามไปวงกลมที่เป็น รอยต่อที่จะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง ติดหนึกเลย ไอเราก็ คิดเวทนา
อืม
คิดสงสาร ทำไมดื้อจัง
<chuckles>
ทีนี้ก็ไปช่วยสงเคราะห์เขา อยากมาก็มา ดึงเข้ามา แบบดึงเข้ามาแบบ <chuckles> คือทุกคนนึกภาพออกเนาะ เวลาเราเข้าไปในประตูแล้วประตูมันกำลังจะปิดอะ
ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่หนีบนะ
อืม
มันเป็นประตูมิติแบบ มันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา
ครับ
การเดินทางแบบนี้มันถึงจะทำได้ ถ้าเขาไม่อนุญาต มันไม่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ในงานที่ทำอะ มันเข้าไม่ได้
ครับ
มันเปิดไม่ได้ เข้าไปก็ติดหนึก มันไม่ใช่ประตูปิดนะ ติดหงึกคือมันค้างเลย
ครับ
ค้างแล้ว
อืม
เด็กคนนั้นก็ทุลักทุเลอะ
ครับ
แบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แบบอย่างเงี้ย
อืมนึกภาพออก
ผมก็ ช่วยไปดันเข้าให้ อ้าว เข้าเข้า
อืม
อยากไป ก็บอกว่าอย่าดื้อ ต้องฟังนะ ถ้าเข้าไปด้วยต้องฟังนะ
ครับ
ผมบอกอย่างงี้ เขาก็ทำหน้าตาน่าสงสารเหมือนกับ
อือฮึ
เกือบจะอันตรายแล้ว เกือบ ดีก็สงเคราะห์เขาไปนะครับ เข้าไปก็มีสัมมาคารวะอยู่นะ <chuckles>
<chuckles>
โดนสั่งสอนประตูจะหนีบเอาอะ
ครับ
มันไม่เชื่อ
แต่ไปอย่างงั้นได้ก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่เหรอพี่ ข้ามสามารถไปสู่มิติแต่พี่โตช่วย
แต่พี่ช่วยไง พี่ช่วยไง ช่วยเปิดทางให้ ช่วยดึงให้ แบบ
ครับ
แบบมันเขาเลยเข้าไปได้ เป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาดีนะ เหมือนลูกครึ่งนะ
อืม
เออหน้าออกเหมือนไทยด้วยแต่เหมือนลูกครึ่ง
เขาถอดจิตมาหรือเปล่าครับพี่โต
ตอนที่พี่ไปพี่ไม่ได้พิจารณาอะไรมาก
อืม
พี่ว่าจิตพี่ว่าผู้หญิงคนนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับพี่อยู่ในภพภูมิหรืออะไรแถวๆนั้น
อ๋ออยู่ในคุกแถวนั้น
ที่แบบ มาเจอพอดีมาคาบเกี่ยวพอดีอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอยากแบบอยากรู้อยากเห็นอยากไปด้วยอยากได้สนุกอะ
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
ครับ
อยากข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งมันมีจริงนะไม่มีอะไรไหมประมาณเนี้ย
<chuckles>
เดี๋ยวทีนี้ก็ดื้อเลยโดนประตูไม่ให้เข้าอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออ แต่หน้าตาน้องเขาน่ารักนะ หน้าตาเหมือนลูกครึ่งแต่คล้ายๆแขกแล้วก็ไทยด้วย
อืม ครับ
อะไรเงี้ยเออ รายละเอียด
เป็นภพภูมิที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ใช่จากดวงจิตจากโลกมนุษย์
เออใช่
อ๋อครับ
มันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันน่าก็เขาก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพี่แหละ
ครับพี่ ครับ
แล้วทีนี้ไปก็ ดึงเขา <chuckles> ดึงเขาเข้ามาอ๋อเออ
<chuckles>
ประตูมิติอะผมบอกถ้าเขาพลังงานเขาไม่รองรับใครอะหรือเราไม่มีบุญบารมี มีอะไรที่ข้ามมิติอะไรได้อะ เข้าไม่ได้นะครับ เราอาจจะมีฤทธิ์อำนาจมีอะไรก็จริงแต่ มันไม่ได้ที่จะทำได้ทุกคนนะครับที่จะข้ามสู่มิติหนึ่งไปมิติหนึ่ง เขาต้องอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องเปิดทางให้เราด้วยแล้วเราต้องมีหน้าที่ด้วยถึงจะเข้าออกได้
ครับ
แต่เด็กคนนั้นน่ะไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงเพื่อพอดีไปเห็นคือว่าเด็กมันอยากเรียนรู้อยากอะไรก็สงเคราะห์นะครับ
อืม ครับ
ความเป็นจริงอะอาจจะอายุเยอะในกว่าผมอีกก็ได้นะในความในโลกมนุษย์น่ะแต่ทางจิตวิญญาณเขายังเด็กอยู่ไง
อืม ครับ ครับ
อืม นี้ข้ามไปได้แล้วโอ้ก็ไปเจอสิ่งก่อสร้างใหญ่โตมากเฮ้ยเป็นเหมือน เป็นสถานที่แบบอลังการมากเลยบอม
ครับ
มันเป็นเมืองใหญ่มากเลยแบบ โอ้โฮอลังการมากมันเป็น มิติที่แบบโอ้โฮเหมือน
นิยายหรือเปล่าครับ
เออคล้ายๆแด
ประมาณนั้น <chuckles>
คล้ายๆแดนเทพนิยายแบบโอ้โฮมัน
เหมือน เทพนิยายเหมือนเห็นในภาพ
อลังการแต่มัน
AI ที่เขาทำขึ้นมาครับอลังการมากเลยครับ
แล้วอะไรไม่รู้ แล้วแบบ สัตว์อะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆก็มีอยู่ในนั้นแล้วก็มีคนตัวใหญ่ๆด้วย มองมา มองเข้ามาโอ้มันจะบอกไปจะพูดไปเป็นยักษ์ก็ไม่ใช่อะ
อ๋อ ครับ
รูปร่างเขาใหญ่มากเขาต้อนรับ มันค่อนข้างเมืองเขามันใหญ่มากใหญ่กว่าเมืองมนุษย์หลายหลายพันเท่าเลยนะมันอลังการไม่มีที่สุดคือขยายเป็นอาณาเขตเป็นเหมือนปราสาทเป็นอะไร
อืม ครับ
มันไม่ใช่ปราสาทแบบเหมือนทางขอมอะไรเงี้ยแต่มันคล้ายๆ อืมคล้ายๆมีเหมือนฮินดูด้วยอย่างเงี้ยผสมผสานฮินดูด้วยเออน่าจะเป็นเงี้ยแล้วก็เหมือนจะมีองค์เทพทางฮินดูด้วย
อืม ครับ อืม อ๋อ
อืมเท่าที่พี่เห็นนะ
ครับ
อืม ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเนาะก็ไป เป็นการที่เราไปทำหน้าที่ทางจิตแล้วกันครับไปเหมือนกับ ไปช่วยขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง ในมิติตรงนั้นนะครับ ไปถ่ายทอดในภูมิปัญญาของเรา เขาก็ คือเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลืองานซึ่งกันและกันนะครับ รายละเอียดลึกๆผมไม่ขอพูดเนาะ แต่รู้ว่าไปทำงานทางจิตแล้วกันนะครับ แล้วพอเด็กตรงนั้นไปก็ สนุกใหญ่เลย
อืม เปิดหูเปิดตาอยากรู้
เปิดหูเปิดตา เออ นะครับ ตอนแรกเข้าไปก็เอะใจตกใจนิดหนึ่งนะ อุ๊ย เฮ้ย ตัวใหญ่จัง ที่จริงอะเขาย่อตัวเล็กเท่าเราได้
อ๋อ
<chuckles> เขาให้เห็นแบบใหญ่ๆเหมือนยักษ์ก่อน
ครับ
เออ บ้านเมืองเขาอาจจะ มีเหมือนกับพลัง อานุภาพทางจิตเขาในรูปร่างของเขาอะในกายเขาอาจจะ สามารถที่จะ
โอ้
เนรมิตกายให้ใหญ่ได้ เพราะบ้านเมืองเขามันอลัง
อืม
มันแบบยิ่งใหญ่นะ เออมัน
เป็นมิติต่างโลกเลยใช่ไหมครับ
พี่ว่ามันคาบเกี่ยวกับโลกเรานี่แหละ
คาบเกี่ยวด้วย
ใช่คาบเกี่ยวเชื่อม
อืม มันไม่เชิงเป็นสวรรค์ใช่ไหมครับ
ไม่
คือมิติเขาก็เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ยังเวียนว่ายในวัฏฏะเหมือนเดิม
เวียนว่ายครับ
แต่มิติเขาจะดีกว่ามนุษย์เยอะ
อ๋อ
เออนะ มีฤทธิ์มีอภินิหารด้วยเออ
มิตินี้เหมาะในการ สร้างบารมีในแนว บำเพ็ญ ทางด้านฤทธิ์เหรอครับ
ไม่นะมันทางฤทธิ์ก็ไม่ใช่นะมันเป็นการที่เหมือนกับ
อืม
การ นับถือการเหมือนกับ ยังไงนะ เทวะมันไม่ใช่การบำเพ็ญทางฤทธิ์น่ะ
ครับ
มันเป็นแบบ มิติที่ซ่อนน่ะที่แบบไม่ได้เปิดเผยมาก
ครับ
ที่ไว้เพื่อกับ ไว้เชื่อมต่อพลังงานอะไรบางอย่างที่จะเกื้อหนุนแล้วก็เป็นที่อยู่ของพวกเขา
อืม ครับ
เออที่อยู่ในแบบนั้นที่สร้างบุญบารมีแบบนั้น นะคือ พลังงานเขาจะเชื่อมต่อฮินดู เออถ้าที่พี่บอกว่า
อืม
ฮินดูกับพราหมณ์เนี่ยครับ
ครับ
เกี่ยวกับพระศิวะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืม
เกี่ยวข้องกับ ฤาษี
อืม
ด้วยใช่ไหมครับที่
ก็ประมาณนั้น
พูดไปในคลิปก่อน
ใช่แต่ก็ไม่ได้เห็นฤาษีแต่รูปร่างเขาจะใหญ่โตเหมือนยักษ์
อ๋อ ครับ
นะครับ อืมใหญ่โตแต่เขาก็ย่อมาเป็นเหมือนเราได้นะ
ครับ
ตอนพูดคุยก็ย่อนะเขาไม่ได้อย่างงี้
ครับ
มันไม่ใช่เป็นแนวฤทธิ์ไงแนวฤทธิ์มันจะแบบไม่ใช่เป็นอาคารอะไรอย่างงี้มันก็พังทลายหมดแล้วถ้าเป็นการฝึกฤทธิ์
อ๋อครับที่
เออมันเป็นการแบบ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอาว่าได้เหมือนกับ
เหมือนเทวนิยมใช่ไหมครับ
เออประมาณเออใช่ๆ
เทวนิยม
ถูกต้องอย่างนั้นแหละเป็นสถานที่ของเกี่ยวกับฮินดูพราหมณ์เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเทวนิยมที่เขาบูชาอะไรอันเป็นแหล่งพลังงานตรงนั้น
ครับ
เออที่พี่บอกว่าไม่ใช่สุคติภูมิมากคือว่ามันคาบเกี่ยวกับโลกมันเป็นมิติที่ยังอยู่กับโลกเราอยู่ โลกเรามันเชื่อมต่อกับ นอกโลกด้วยอืม พลังงานตรงนี้ แล้วมิติที่มีประตูเปิดอะไรงี้ก็มีนะ เป็นพวกนี้ก็เขาจะมีคนเฝ้าดูแล ถ้าไม่มีกิจไม่มีธุระไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปไม่ได้
ครับ
มีเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้า
อืม
นะ แต่บางคนมีหน้าที่โดยตรงเข้าไปได้เลย ไม่ต้องรอประตู วาร์ปเข้าไปได้เลย เพราะว่ามีหน้าที่อยู่แล้ว เขาคุณธรรมรับรองอยู่แล้ว
ครับ
เข้าออกได้ แต่ถ้าอะไรที่เจือปนปลอมแปลงเข้าไม่ได้นะ
อืม
นะ แล้วต่อมามิติที่แบบพรางใสๆก็มี
อ๋อ
บางทีเดินชนก็มี บางทีแบบ เดินชน
แล้วแต่พลังงานที่ใช้สร้างประตูใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
มันจะเป็นรูปแบบไหน
ถูกต้อง
รูปแบบก็แตกต่างกันไป
บางทีอะ คนเดินไปชน ตื้ออย่างเงี้ย บางคนเดินไปทะลุได้เฉยเฮ้ย
อืม
ทำไมบางคนเดินไปถูกปิดกั้น อย่างว่าถ้าไม่มีกิจไม่เกี่ยว เขาไม่มีเปิดให้
ครับ
ไม่มีความเกี่ยวข้องกันในด้านบุญบารมีเข้าไม่ได้ มันก็เหมือนปิดวางเขตไว้แนวมิติแนวอะไรเงี้ย
ครับ
ไว้เข้าออกเงี้ยครับ เป็นม่านพลังงานมิติกั้นอาณาเขต มันมีหลายรูปแบบครับที่ผมเจอเนาะผมก็ยกมาเล่าให้ฟัง
อืม
ฟังเพลินๆนะครับอย่าเพิ่งเชื่อเนาะให้เอาสติปัญญาที่ได้ ไปใช้ก็พอเนาะนะครับผม มีเยอะครับมิติหลายรูปแบบนะครับ ผมก็เล่าคร่าวๆให้พอเข้าใจเนาะมิติในน้ำในดินในทะเลก็มีหมดนะ
อืม
นะครับผม บางทีเราเห็นทะเลเห็นแม่น้ำเห็นอะไรมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ เป็นมิติอยู่ก็ได้ นะครับผมอันนี้ก็เคยเจอเหมือนกัน
ครับ
นะครับบางที่ปิดกั้นเข้าไม่ได้ นะครับผมบางทีเป็น ภพภูมิบาดาลเงี้ยของพญานาคของ กายทิพย์อย่างเงี้ย นะครับผม ก็เป็นเหมือนมิติเช่นกันก็ถ้าไม่มีกิจเข้าออกไม่ได้นะครับผม เขาปิดไม่ให้คนนอกเข้าเลยนะครับ ทุกที่มีจุดเชื่อมต่อหมดแล้ว
ครับ
ผมเคยไปทำหน้าที่ทางจิตนะ ปึ๊บ มันคือ เกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวกับรถอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณบางที จากจุดจุดหนึ่งจากไทยอะไปต่างประเทศก็มีปึ๊บเลย นะครับผม มันมีรถน้ำมันรถอะไรที่จะ ประสบอุบัติเหตุเนาะมันกับเหมือนกับวาร์ปไปทางเนี้ย
อืม
ไปเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นในความเป็นจริงแต่ช่วยไม่ให้มีการสูญเสียอะไรเงี้ย
ครับ
ช่วยในตามกำลังที่เราทำได้
อันนี้ก็ต้องใช้บารมีมากเลยถึงได้
แล้วก็ใช่แล้วก็การเคลื่อนย้ายมิติก็ทำได้นะมันต้องใช้พลังงานใช้บุญญาธิการบุญญาฤทธิ์
อ๋อ ครับ
อันนี้ผมก็เคยไปทำหน้าที่แบบนี้เหมือนกัน นะครับ ในโลกจิตวิญญาณไม่สวยโรยด้วยกลีบกุหลาบนะมันอันตรายนะครับผมมันมีสิ่งที่อันตรายกว่าโลกเราอีกนะ บางทีมีภัยอันตรายมี ระเบิดมีอะไรก็มีนะ ที่ผมไปทำคือย้ายระเบิดย้ายอะไรอะไม่ให้มีจิตวิญญาณล้มตายอะย้ายไปคือเคลื่อน มิติไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับเหมือนกับเราเคลื่อนมิติ เอาย้ายพลังงานนะครับ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความเซฟ ในดวงจิตวิญญาณแล้วก็ทรัพยากรที่ตรงนั้น นะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับทางโลกด้วย
อืม
นะครับ ความสมดุลมันจะเสียหาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำไปเราต้องมีจิตใจที่มีความเสียสละ นะครับ มีคุณธรรมมีหน้าที่เนาะ ทำไปนะครับ เล่าไปก็อย่าเพิ่งเชื่อเนาะก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ สบายสบายชิวๆให้ได้สติปัญญาก็พอเนาะอะไรดีๆเอาไปก็พอเนาะนะครับผม คลิปนี้ก็ขอเล่าเรื่องประตูมิติเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ